ข้อ 5 ครับเขาบอกว่าจำนวนจำนวนหนึ่ง เมื่อเพิ่มค่าขึ้น 40% เพิ่มลดเทียบกับค่าเดิมใช่ไหมครับ จะถือเอาค่าเดิมเป็น 100%นะ เอาละนะ ข้อนี้เราสมมุติให้จำนวนที่ว่านี้ จำนวนที่ว่านี้คือ x ครับ เนี่ยคือค่าเดิมโอเคไหมครับ ก่อนที่มันจะเพิ่มค่าขึ้น 40% ค่าเดิมเนี่ยถูกมองว่าเป็น 100% นะ เมื่อมันเพิ่มค่าขึ้น 40% หมายถึงเพิ่มขึ้น 40% ของค่าเดิม นะเพิ่มลดเทียบกับค่าเดิมอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกว่า 40% ของอะไร เราต้องรู้เองว่า 40% ของค่าเดิม ก็คือเพิ่มขึ้นมา 40% ของ x นะครับ ค่าใหม่ก็จะกลายเป็น 140% ของค่าเดิมครับ ตรงนี้งงไหมลูก เขาบอกว่าพอมันเพิ่มขึ้น 40% แล้วเนี่ย มันจะมีค่าเป็น 224 เนี่ย จะมีค่าเป็น 224 ดังนั้นเราก็เอาตรงนี้แหละครับ จากการอ่านตรงนี้แล้วตีความเนี่ยนะครับ เราจะตีความได้ว่า 140% ของค่าเดิม จะมีค่าเป็น 224 140% ของเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นคูณนะครับ ค่าเดิม ก็คือ x จะมีค่าเป็นเดี๋ยวตรงนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับ 224อ่ะเนี่ยครับ 140% ก็กลายเป็น 140 ส่วน 100นะ ของก็คือคูณ คูณด้วย x x ก็คือค่าเดิม จะมีค่าเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ 224 ดังนั้นเราต้องการย้ายให้เหลือแต่ x 140 ส่วน 100 เป็นตัวคูณ ย้ายข้ามฝั่งมาก็ต้องย้ายมาเป็นตัวหาร เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ตรงนี้ดูออกไหมลูก แล้วลูกก็ตัดทอนนะ แม่ 20 ตัดก่อน 25 27 แล้วก็เอา 7 ไปตัด 224 7 1 7 7 3 21 7 2 14 กลายเป็น 32 คูณ 5 ก็ได้ 160 นะ x ที่เราตั้งไว้แทนจำนวนเดิม จำนวนเดิมนะครับ จำนวนนั้นคือ x ก็คือ 160 โอเค งงๆกับข้อนี้ไหมครับ งงไหม อ่ะใครเข้าใจแล้วยกมือสิลูก โอเค